สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเจนางคนเดิมนะคะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาหาหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ มาว่าหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดต่องวดหลวงปู่สิมีอิหยังเด็ดๆดังๆให้แท้วบอนะคะ แอดก็ได้มาตามคำเรียกร้องนะคะของ เอฟ ซี นะคะ ว่ามาให้มาตามหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วหลวงปู่ตอนเพิ่นให้ตอนแรกๆนะก็คือมีแปดสองอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนหลังนะเพิ่นจึงเป็นโตใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพลาดพลาดตอนหลังตอนโค้งสุดท้าย แต่ว่าตอนแรกนะเข้าอยู่นะคะสำหรับงวดนี้สิเป็นจังใดกะพาท่านผู้ชมมาติดตามนำกันเลยเนาะเชิญเลยค่ะ
ที่ที่ที่เริ่มแรกได้นี่ที่เริ่มแรกสี่ห้าหกบัดนี้มันได้เจ็ดมันก็ออกห้าเจ็ด
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ
บัดนี้ก็ได้หกเจ็ดแปดได้สองก็ออกแปดสอง
ค่ะ
บัดนี้อยู่นี่บัดนี้
โอ
ผู้วงกลมไป้ก่อนเลยนี่
นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ปูวงพร้อมเรียบร้อยนี่นะคะ นี่ความน่าจะเป็นของงวดนี้
วิ่งล่างไปเลยเก้ากับสองมันใจไว้นั่นแหละทะเบียนรถฟันมารถคันนี้ที่ไปทะเบียนมันปูออก
ค่ะ นี่นะคะ โอ้ ทะเบียนรถก็เก้าสองหนึ่งอีก
นู่นที่มาแล้วมันจะว่าเก้าสอง
อืม นี่นะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้มาหา
ดีตัวมามื้อนี้มื้ออื่นสิบ่ได้อยู่จะไป
โอ้
เติมร้านให้เขาเขาเปิดร้านนวดผู้เพิ่นเอาเลขวิ่งมาสามล้านมาให้นั่น
โอ
เปิ้ดร้านนวดอยู่หนองอยู่จังหวัดหนองบัวลำภู
ค่ะ
บ้านนี้ก็สิมาเอาเข้าอยู่บ้านคำใหญ่นี่มาเอาเข้าเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่นี่เขาให้คนเฮ็ดหน้าเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็จะมาโอนให้โอนหน้าบ้านนี้ผู้เพิ่นเอาเลขวิ่งสามล้านมาให้สี่กับห้านั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับมื้ออื่นว่าเพิ่นโอนเงินมาให้ค่ารถแล้วค่าน้ำมัน
อืม
เพราะว่าคันเอารถพี่น้องเพิ่นไปว่ารถเขาเจ้าก็บ่ดีบัดรถเก่า
ค่ะ
ย่านไปบ่ฮอด
ค่ะ
เลยเอารถคันนี้ไป
โอ
อืมไป้รับมาเอาเข้าอยู่บ้านค่ำบัดนี้มาแล้วก็เพิ่นก็จะมาเบิ่งวัดเบิ่งว่าบ่มันได้คุยกันบ่เคยเห็นวัดจักเดียวอยากมาเบิ่งน่ะนะ
โอ
มันก็
้
ยังจะไปส่งเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นเปิดร้านนวดกันได้อยู่มื้อละห้าหกพัน
อู
เออ้ช่วงนี้คนเข้าร้านดีๆว่าท่านเนาะจะเลื่อนลงเรื่องเด้อแต่เราที่แรกเปิดอยู่สระบุรีพุ่น
ค่ะ
ผู้เพิ่นเอาวิ่งสามล้านมาให้งวดก่อนเอาหกกับหนึ่งมามันติดต่อกันบ่ได้
ค่ะ
บ้านนี้มันออกนำกันบ้านนี้สี่กับห้าก็เลยว่าเลขนั้นให้โยมไปวิ่งไปเก้ากับห้าบนล่างเจ็ดกับแปดมันก็เข้าแปดล่างบนก็เข้าห้า
ค่ะ
บางทีก็ได้ก็คือแบบว่าใกล้ๆมือเลขออกวิ่งเลขวิ่งเพื่อนนั่นน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ปูมาคำนวณเบิ่งรายเลขเนี่ยมันได้จังซี่ต่อคลิปแรกเลยล่ะงวดก่อนก็เขาห้าเจ็ดงวดแล้วหันก็เขาแปดสอง
อื ม นี่นะคะ
บัดนี้ก็มีเท่านี้เลขข้างหน้าไอ้ผู้ที่ตัดออกแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นตัวกันไว้ซื่อ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะหลวงปู่บอกว่าปู่หาเจ็ดแปดบอกว่าวิ่งล่างเก้ากับสองเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
วิ่งล่างเก้ากับสองอันนี้คือหลวงปู่จับคู่ให้แล้วเรียบร้อย วงให้แล้วเรียบร้อยค่ะหลวงปู่วงให้แล้ว วงเก้าสองเนาะปู่เนาะ
วงกลมไว้แล้วตัวเด่น
โอ้ ค่ะค่ะ
นี่
ค่ะค่ะ อันนี้คือเต็มเต็มชุดนะคะ
เพียงแต่ว่าส้มนี่เป็นตัวกันไว้ซื่อ
อืม อันนี้เป็นตัวกันพร้อมนะคะ
แปดสองมันออกแล้วมันอยากเล่นกันได้
ค่ะ มีหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสอง
แต่ว่าเลขอยู่นี่ให้ไปหาลอตเตอรี่มาเลย
อื
อ่าว่าหันกับลอตเตอรี่เขาแปดสอง
ม ค่ะ
นี่เขาแปดสองนี่
ค่ะ
มันสิเหลือเลขอยู่สองหางเจ็ดสองแปดสองบานนี้กันเหลือตั้งแต่แปดสองแปดสองกับเก้าสองเลขทะเบียนรถเนี่ยเราระวังดีดีมันฝันเกี่ยวสองงวดแล้วมันบ่ออก
อืม
งวดก่อนก็ฝันว่าสอยไปสอยไปวันนี้ก้นมันไปต่ำมันต้นไม้วันนี้ไฟแดงไฟยังอยู่ก้นมันเนี่ยฝาคอไฟยังออกหมดเลยบ่ออก
อืม
ก็ให้เก้าสองเก้าหนึ่ง
ค่ะ
ปีนกลับขึ้นเห็นบ่เลขเก้ามันปีนกลับขึ้นบ้านนี้มันมันก็ฝันต่องวดอีกวันก็ว่ารถขี่คันนี้ขี่ไปดีระเบียบมันกูออก
ค่ะ
ไปห้องตำรวจเขาที่จับบัดนี้ระเบียบรถไม่มีทะเบียนว่านั่นไปเบิ่งว่ามีรถมีทะเบียนอยู่ท่านไปเบิ่งไม่มีเขาว่าเร็วไปเบิ่งไปเบิ่งแล้วบ่มีทะเบียนมันกูออกได้ย่ำไรเท่านั้น
ค่ะ โอ้
นี่ล่ะเพราะว่าเลขวิ่งเก้าสองนี่วิ่งล่างไปเลย
ค่ะ
ประกบคู่ให้แล้วมันเด่นเก้าสอง
ค่ะ
ลงกลมให้แล้วเด่นเด่นเก้าสอง
นี่นะคะวงกลมเรียบร้อย นี่ค่ะ ปูหาเจ็ดแปดวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือชุดเต็มนะคะ อันนี้คือบนล่างได้เลยแมันบ่ปูค่ะ
เลขเนี่ยอยู่นี่ให้เน้นล่างไปเลย
โอ้เน้นล่าง
เขาจะล่างอันนี้ก็เขาล่างเขาล่างสองงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เน้นล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเน้นล่างนะคะ ท่านผู้ชมที่เขามาแล้วก็แคปหน้าจอเลย
อาจจะเป็นบนก็ได้เป็นล่างก็ได้เพราะว่าเลขนะให้เน้นล่าง
จ้า
เราลงไปในคลิปนี่ให้โยมไปหาให้แอดนี่ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลย
ค่ะ
คันฮอดเมื่อมันสิหาบ่ได้
ค่ะ
นั่นล่ะคันมันมาตรงกันหลายสำนักคือว่าหันเห็นบ่
ค่ะ
เลขมันหาบ่ได้ลอตเตอรี่ก็แพง
ค่ะ
คู่หนึ่งก็ต้องว่าคู่ละสี่ร้อยก็ติดห้าติดเจ็ดติดเก้านี่เขาสิสิกันเอาไว้เลขอ่ะ
เขาปั่นซื้อละปู
เลขมันมาตลอดห้าหกเจ็ดนี่ติดตลอดที่ว่าให้ฟังน่ะนะว่าหันกะหา มานี่ก็ห้าหกเจ็ดคือเก่า
อืม
นี่มันมีเจ็ดอืม
ค่ะ
กับหกอืม
ค่ะ นี่นะคะ ปู่ห้าเจ็ดแปดวงไว้ให้แล้วท่านผู้ชมค่ะ วงให้มองกล้องเลยเก้าสอง
มันขายแพงพวกลอตเตอรี่คู่หนึ่งก็คนละสี่ร้อยบางคนก็ได้ก็มันมีผู้เอา ก็ข้างคู่เธอเลยย้อนแล้วเก้าห้าเก้าเก้าสี่เก้าเจ็ด อยู่สองท่องดาวนี่ไปถามเบิ่งเมื่อวานนี่
ค่ะ
คู่เท่าใดนั่นคู่ละสี่ร้อยว่าซั่นด้วยคันสี่ร้อยก็บ่เอาดอกนะมัน
อืม
มันขายแพงเพิ่น
ค่ะ
เกินอัตราเพิ่น
ยัง
แล้วกูวงกลมไว้ให้ก่อนเลยนี่
ค่ะ
เก้าสองตาราง เลขบ่ได้มา บ่ได้มาหลักสิบมันบ่ได้ขีกหลักสิบบนนี่งวดนี้ครูเว้าบอกไปก่อนเลย ว่าหันหลักสิบบนขีก มันจะมีสามมีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งคือหลักสิบบนออกห้าแปด บัดนี้มันจะมีอยู่ แปด ศูนย์สองสี่หกมาในตำแหน่งหลักสิบบน คันผู้ใดไปซื้อหลักสิบขีกก็คือจบ
หลักสิบต้องเป็นคู่แม่นบ่ปู่ตอนนี้ อืม
มันใจปูมากตอนนี้ตอนนี้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวรอง
ค่ะ อืม
แล้ว อ่าอาจารย์บ้าน บ่บ่ อ๋อเลขที่บัญชีบ่มีไลน์ของโยมนะ เดี๋ยวเสียวเข่าดอกเบอร์นี่บ่ เก้าหาพระโศกบ่ อืมเออเออเพราะว่า อันไลน์บ่มีเด้ เออเออเออ เออเออเออเจริญพรเจริญพร เก้าหาพระโศก
อ๋อเห็นกันอยู่วัดปู่
ว่าเขาทำเลขบัญชีเออเพราะว่า
เห็นกันอยู่วัดปู่สี่สิบอยู่
ลงไปคลิปแรกนั้นเขาเจ้าถือ
ค่ะ
ถือหลายคนอยู่เจ็ดสองโอ้หกสองเจ็ดสองแปดสองลงไปคลิปแรกมันถือ
อืม ค่ะ
<coughs> มันมันที่เป็นจังซี่ล่ะ คือคืองวด มันออกตัวนี้เนี่ยออก สามเจ็ด แล้วก็มาออกหกหนึ่ง แล้วก็มาออก ห้าแปด นี่ที่มันมา เลขติดคือห้าหกสี่ห้าหก นี่ที่ลงไปคลิปแรก ถ้านานี่ปูที่ตัดถิ่มเลยเด้ส่วนหลายเด้ตัดถิ่ม บาทนี่หกหนึ่งมานี่ หกหนึ่งหก สามหนึ่งสามบวกกันเป็นเก้าเก้าต้องบวกสามได้สอง เลขที่จะมาบาทนี่ หกเจ็ดแปด นั่นมันมา
อืม
ตามที่จริงทั้งนานที่ตัดถิ่ม
ค่ะ
มันเหลือเท่านี้
เหลือเจ็ดกับแปด
มานี่งวดที่มานี่ งวดที่มานี่มันเป็นแบบนี้มานี่ งวดที่มานี่ออกห้าแปด ห้าหนึ่งห้าสามแปดยี่สิบสี่ บวกกัน ตัวนี้สิบลงมาใส่เด้
อืม
คือได้แต่ซ้ำนี้พ่อ
ค่ะ
บวกด้วยสามคงที่ ได้สอง บานี่เลขที่จะมาติด เลขหน้าขั้นที่หนึ่งคือ เจ็ดต้องเจ็ดแปดเก้า ตัดแล้วได้บาทนี่
โอ
เหลือ้ซ้ำนี่
ค่ะค่ะ แปดสองเก้าสองแค่นั้น
ทุกงวดเลยล่ะ
อืม
แต่ว่าน่ะเห็นมั้มันจะลงใส่
ค่ะ อันนี้คือ
แปดสองนี่บาทนี่แปดสองออกไปแล้วล่าง
ค่ะ
ขันมันบ่เป็นบ้าเอง
อืม
<laughs> มันก็เหลือแต่เก้าสองมานี่
ค่ะ อืม
มันกับของมาเมียแน่นอนเนาะถ้ามันออกอีกตัวเก้าคือสามแปดแปดสามเห็นบ่
แม่นค่ะแม่นแม่น แม่นค่ะ
ออกสามแปดแล้วออกแปดสามแล้วก็ออกสามแปดอยู่
ค่ะ
มันบ่แน่นอนก็เลขอยู่นี่นั่นมันเล่นได้ เกิดว่าหนึ่งมานี่ เลขอยู่นี่ออกแปดสองล่างเกิดว่าขึ้นบนได้บ่
ค่ะ
นั่นละมันเป็นไปได้เพราะว่าเลขหลักสิบมันนี่หลักสิบบนมีแปด มีศูนย์มีสองมีสี่มีหกคือสิบบน นี่สิบบนนี่
ค่ะ
เลขหลักสิบบนสี่คู่บ่ได้ขีก
อื
งวดนี้
ม
เฮ็ดตาม
ค่ะ อันนี้คือแนวทางหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ หลวงปู่เพิ่นก็ได้วงกลมไว้ให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะขอให้ท่านผู้ชม ได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะท่านผู้ชมแนวทาง ของหลวงปู่ห้าเจ็ดแปดงวดนี้เพิ่นก็ว่าคักแท้ นะคะท่านผู้ชมก็สามารถที่สินำไปเหตุการณ์บ้านนำไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อ เอ่อ ที่สิบ่ให้มันเต็มเพื่อสิบ่ให้มันอั้นก่อนนะคะหยิบจับไว้ก่อนหมู่นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดเด้อค่ะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการที่สิไปติดตามตัวเลขเด็ดๆดังๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะ เอ่อในคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จงโชคหมานร่ำรวย คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอให้รวยรวยในงวดวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวยยกซองไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดขอลาท่านผู้ชมไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันวันอาทิตย์เดี๋ยวแอดจะไปตามหลวงปู่ให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ